ต่อจากนี้มีความหมายยิ่ง ความฝันนั้นยังไม่หายสิ้นร้อยวันพันปีจบวินาทีต่อจากนี้ที่ทดรอมันก็หาย
วีโอวีโอครับวีโอ ครับ
จะไปเข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิกโตเกียว 2020 ค่ะ
ครับเดี๋ยวต้องเรียนเชิญ
ขาดไม่ได้เลยสำหรับเรื่องของสปอนเซอร์ของเรานะคะกับผู้สนับสนุนค่ะกองทุนพัฒนาการกีฬา
คมนาคมแห่งชาติกสทชครับ
คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
มูลนิธิคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย
กรุงเทพมหานครและผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดกีฬาโอลิมปิก 2020 ค่ะ
โตโยต้า
M150
AIS
น้ำดื่มสิงห์ให้เรือคายักเนี่ยเรื่องแดดเนี่ยไม่ใช่เรื่อง
กันบ้างกำลังใจครับกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยไปสู้ศึกนะฮะกีฬาโอลิมปิกโตเกียว 2020 กับพวกเราได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณมณพรนะคะตอนนี้ก็นำกำลังใจค่ะของตัวเองเนี่ย
และตอนนี้นี่บอกได้เลยนะครับว่า
เล่นกล้องไปอ่ะเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย
เส้นทางวิ่งของเราเนี่ยก็คือจะทั้งลงเนิน
นวสู้สู้ เพื่อนใช่ไหมคะ เพื่อนมาวิ่งด้วยไหมคะคุณนวพรมาใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณนวพรก็มาไปเป็นกำลังใจเพื่อนเหมือนกัน
1 กิโลเนี่ยแถวเนี้ยคอยดูแลความปลอดภัยด้วยสำหรับระยะทาง 1 กิโลเมตรนี้ก็เป็น1ระยะทางเป็น 1 กิโลเมตรที่ทุกคนรอคอยอย่างแน่นอนสำหรับนักวิ่งธงชาติไทยนะครับ เพราะรอมาตั้งแต่วันแรกนะฮะก็คือวันที่ 27 นะครับ จนถึงวันนี้เนี่ยผ่านระยะทางมาไกลมากๆแล้วกว่า 36 วัน ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกแรงเชียร์ครับ ที่มา มอบให้กับนักวิ่งธงชาติไทยแบบนี้ ครับขอบคุณพี่โอครับ
โอ้จริงๆด้วยต่างเคยวิ่งค่ะ ซ้อมวิ่งแล้วทีนี้เนี่ยมันเป็นทางลงแบบนี้ข้อเท้าคือ ข้อเท้า